เทคโนโลยีมันก็พัฒนาไปไปรวดเร็วจากแต่ก่อนที่เราหมกมุ่นอยู่กับการบันทึกงานรอบสองใช่ไหมคะเราก็สามารถให้เขาทำงานได้เลยส่วนเราก็ไปมอนิเตอร์ในส่วนอื่นกลายเป็นว่าลูกค้าก็สามารถดูบนมือถือว่าตอนนี้เรามีรายได้เท่าไหร่ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อาจจะมีคำถามบางคำถามที่อาจจะโทรมาถามสำนักงานบัญชีซึ่งเราก็สามารถดูได้ทันทีเลยเช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเฟื่องลดาตู้เชื้อนะคะ ชื่อเล่นชื่อโบค่ะ ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่สำนักงานบัญชีที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ตั้งขึ้นโดยชื่อบริษัทพุฒิธรรมการบัญชีและภาษีอากรค่ะ ทางบริษัทนะคะก็จะเป็นการดูแลเกี่ยวกับด้านการให้คำปรึกษาแล้วก็รับทำบัญชีของ ธุรกิจทั่วไปค่ะ พนักงานบัญชีมีประมาณสิบกว่าคนทำกับสำนักงานมาประมาณเจ็ดปีน่าจะได้ค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่รับเอกสารจนถึงบันทึกบัญชีไปจนถึงสิ้นสุดการปิดงบการเงินประจำปีค่ะ โดยการทำงานเนี่ยเราจะทำงานในในหลายธุรกิจมันจะแบ่งเป็นเขตค่ะ อย่างเช่นของโบเนี่ยอยู่ในเขตพื้นที่เมืองก็จะเป็นซื้อมาขายไปน่าจะเยอะกว่า แต่ถ้าเกิดเป็นเขตสมุยก็จะเป็นเกี่ยวกับโรงแรมจะเยอะกว่าค่ะ น่าจะร้อยถึงสองร้อยบริษัทโดยประมาณค่ะ ก็เราก็ต้องพัฒนาตัวเองให้เท่ากับทันยุคดิจิทัลนะคะ เทคโนโลยีมันก็พัฒนาไปไปรวดเร็ว อย่างเช่นตอนนี้อ่าก็จะเป็นเจนใหม่ๆที่เข้ามาทำงานที่เป็นเจ้าของธุรกิจใช่ไหมคะ ซึ่งเขาก็ต้องการความรวดเร็วในการทำงาน ทางสำนักงานบัญชีเองก็ต้องผันตัวให้ทันกับยุคกับสมัยกับความต้องการของลูกค้าด้วยค่ะ อย่างอย่างโบเนี่ยคือเป็นผู้ใช้งานโปรแกรมบัญชีหลายโปรแกรมมาบางโปรแกรมบัญชีก็จะซับซ้อนนิดนึง ถ้าเกิดจะไปเข้าไปทำเมนูเอกสารต่างๆ ก็ต้องเข้าไปหลายในแถบเมนู แต่ว่าของ FlowAccount นี่คือดูแล้วก็เข้าใจง่าย การสร้างเอกสารก็เข้าใจง่าย ถ้าเกิดจะดูภาพรวมของบริษัทก็สามารถดูได้ ในในฐานะสำนักงานบัญชีเลยนะคะ Auto Clean นี่คือเป็นฟีเจอร์ที่มันแปลกใหม่สำหรับต่างจังหวัดนิดนึงนะคะ ใช้โทรศัพท์แค่เครื่องเดียวแล้วก็สามารถบันทึกบัญชีลงไปในนั้นได้เลยแทนที่เราจะต้องมานั่งพิมพ์ทีละตัวใช่ไหมคะ สิ่งที่ชอบมากที่สุดก็คือสามารถดูเอกสารได้เลย ดูไปพร้อมกับผู้ใช้งานหน้างาน ผู้ใช้งานหน้างานเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นพนักงานบัญชีที่จบทางด้านบัญชีมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถเป็นพนักงานธุรการที่เราสามารถเข้าไปสอน แล้วก็เข้าไปมอนิเตอร์เขาได้อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ หรือว่าทางผู้ประกอบการอยากจะดูเป็นงบกำไรขาดทุนเบื้องต้นประจำเดือนเราก็สามารถทำให้เขาได้เลย โดยที่ไม่ต้องรอเวลาอาจจะประหยัดเวลาเราอีกครั้งหนึ่งก็ได้แทนที่ว่าลูกค้าจะต้องมาโทรมาหาสำนักงานบัญชีบอกช่วยปิดงบรายเดือนให้นิดนึง จากแต่ก่อนที่เราหมกมุ่นอยู่กับการบันทึกงานรอบสองใช่ไหมคะ ตอนนี้เรากลายเป็นว่าเราเราก็สามารถให้เขาทำงานได้เลย ส่วนเราก็ไปมอนิเตอร์ในส่วนอื่น อย่างเช่นไปดูพวกวางแผนทางด้านภาษีเพิ่มมากขึ้น ถือว่าช่วยทางด้านสำนักงานบัญชีและทางผู้ประกอบการได้ได้ดีทีเดียวเลยค่ะ